เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชวลิต เกิดทิพย์ และพี่ๆนักศึกษาทุกท่าน กระผมนาย Chanoknan Pasuro นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอนำเสนอเนื้อหาบทที่ 1 แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพ ในรายวิชาการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา นับตั้งแต่ทศวรรษ 1980 เป็นต้นมา การค้า การบริการ และการเงินขยายออกไปทั่วโลก การแข่งขันในโลกทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น องค์การหลายแห่งต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างความยืดหยุ่น และความสามารถในการแข่งขัน แนวทางหลักที่กระทำก็คือ การพัฒนาคุณภาพ การผลิตสินค้า การบริการ และระบบการจัดการ โดยนำเอาการจัดการคุณภาพมาใช้ แนวคิดในการจัดการคุณภาพได้พัฒนามาเป็นระยะระยะ จากการตรวจคุณภาพไปสู่การควบคุมคุณภาพ การประกันคุณภาพ และการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ ต้นกำเนิดการจัดการคุณภาพ ซึ่งผมได้นำธงชาติญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกามาแสดงให้เห็น นั่นหมายถึงสองประเทศนี้ถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการจัดการคุณภาพมาใช้ ใช่แล้วครับ การจัดการคุณภาพมีรากฐานมาจากการปฏิวัติในญี่ปุ่นในช่วงต้นทศวรรษ 1950 แต่สหรัฐอเมริกาเพิ่งนำกลับมาใช้ในยุคหลังในช่วงทศวรรษ 1980 สืบเนื่องมาจากความเจริญก้าวหน้าของญี่ปุ่นและการลุกคืบหน้าเข้ามาแข่งขันในตะวันตก แนวคิดในการจัดการคุณภาพ เหตุผลหลักที่ทำให้คุณภาพมีความสำคัญมากขึ้น เป็นเพราะการแข่งขัน ในปัจจุบันการแข่งขันมีมาก อำนาจในการเลือกซื้อสินค้าของลูกค้าจึงอยู่ที่ลูกค้าเป็นหลัก ลูกค้าจึงมีความต้องการและความคาดหวังใหม่ๆ ลูกค้ากลายเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะมีโอกาสในการเลือกสินค้าและบริการจำนวนมาก ในปัจจุบันจึงมองคุณภาพโดยการคิดถึงลูกค้า เมื่อกล่าวคำว่าคุณภาพ การจัดการคุณภาพ และการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ คนส่วนใหญ่คุ้นชินกันกับคำเหล่านี้ดี วันนี้ผมขอให้นิยามมาทำความรู้จักกับ3คำนี้กันนะครับ 1. คุณภาพ Quality เป็นการให้สินค้าและบริการตามที่ลูกค้าต้องการ หรือเกินกว่าที่ลูกค้าต้องการ 2. การจัดการคุณภาพ Quality Management เป็นการจัดการกระบวนการต่างๆ ให้มีคุณภาพ ตั้งแต่ขั้นการออกแบบ การผลิต ไปจนถึงการส่งมอบสินค้าและบริการให้แก่ลูกค้า 3. การจัดการคุณภาพทั้งองค์การ Total Quality Management เป็นการขยายการจัดการคุณภาพทั่วทั้งองค์การ และครอบคลุมหน้าที่การทำงานทุกส่วน เป็นแนวทางในการปรับปรุงและการเปลี่ยนแปลงองค์การ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแนวคิดและกลยุทธ์หนึ่งที่ใช้ในการแข่งขัน หรือเพื่อให้องค์การอยู่รอด เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้น ผมขอเล่าเป็นเรื่องของโกหับนะครับ โกหับเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ย่านรังสิต ทำลูกชิ้นและเส้นเอง ก๋วยเตี๋ยวรสชาติอร่อย สะอาด เป็นที่นิยมของลูกค้า โดยที่ร้านมีลูกค้ามารับประทานจำนวนมาก แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวโกหับมีคุณภาพ Quality แต่ก็มีลูกค้าหลายคนที่ไม่ได้อยู่ย่านรังสิต ทำให้ไม่สะดวกในการเดินทางมาที่ร้านได้ โกหับจึงมีบริการส่งก๋วยเตี๋ยวผ่าน Grab Foodpanda และมีการเปิดช่องทางในการสั่งก๋วยเตี๋ยวออนไลน์แก่ลูกค้าอีกด้วย แสดงว่าโกหับมีการจัดการคุณภาพที่ดีนะครับ ทีนี้พอหลายปีผ่านไปกิจการมีรายได้มากขึ้น โกหับกลายเป็นเถ้าแก่ใหญ่ ซึ่งเกิดมาจากก๋วยเตี๋ยวที่มีคุณภาพ และโกหับมีการจัดการคุณภาพที่ดี โกหับจึงขยายกิจการเปิดร้านแฟรนไชส์โกหับรังสิตเจ้าเก่า ซึ่งมีครอบคลุมทั่วไทยทำให้คนไทยทุกภูมิภาคก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวร้านโกหับ แสดงว่าโกหับได้มีการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ หรือว่า TQM นั่นเองนะครับ นี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับของแนวคิดในการจัดการคุณภาพ ต่อไปครับ แนวคิดหลักของการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ ซึ่งจะมีแนวคิดหลักอยู่ 6 ส่วนด้วยกันนะครับ ดังภาพ ส่วนแรกซึ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวแบบลูกค้าและผู้ป้อนวัตถุดิบ ตัวแบบนี้มองการทำงานเป็นกระบวนการ และมองว่ากระบวนการทุกอย่างต้องมุ่งไปที่ลูกค้า ส่วนที่ 2 คือความสามารถในการควบคุมกระบวนการและมีสมรรถนะสูง หัวใจของตัวแบบลูกค้าและผู้ป้อนวัตถุดิบที่อยู่ตรงกลางนั่นคือกระบวนการหรือว่า process ซึ่งต้องสามารถควบคุมกระบวนการได้และมีสมรรถนะสูง ส่วนที่ 3 คือการจัดการโดยข้อเท็จจริง ก็คือการดำเนินการทุกอย่างในกระบวนการอาศัยข้อมูลและ Data ไม่ใช่อาศัยประสบการณ์หรือการตั้งข้อสมมุติ ส่วนที่ 4 คือการแก้ไขปัญหา การจัดการโดยข้อเท็จจริง ต้องนำเอาข้อมูลมาจัดการ โดยการแก้ไขปัญหาที่องค์การเผชิญ ซึ่งจะใช้เทคนิคแล้วก็เครื่องมือต่างๆ ส่วนที่ 5 เศรษฐศาสตร์คุณภาพ หมายถึงการวัดผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินจากการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ และส่วนที่ 6 การมีส่วนเกี่ยวข้องและทีมงาน บ่อยครั้งที่มีการแก้ปัญหาจำเป็นที่ต้องกระทำร่วมกันระหว่างคนที่ทำงานต่างสายงาน หรือต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม ต่อไปนะครับลำดับชั้นของการจัดการคุณภาพ ดูจากภาพนะครับ การจัดการคุณภาพขั้นแรกที่อยู่ข้างในสี่เหลี่ยมข้างในสุดนั่นก็คือการตรวจคุณภาพ การตรวจคุณภาพนี้กระทำในระหว่างการผลิต ต่อมาการตรวจนี้ได้วิวัฒนาการไปเป็นการควบคุมคุณภาพหรือว่า QC ซึ่งเป็นวิธีการที่อาศัยเทคนิคและมุ่งแก้ที่สาเหตุเพื่อการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลำดับถัดมาการควบคุมคุณภาพได้ขยับไปสู่การประกันคุณภาพหรือว่า QA ซึ่งมีความหมายในแง่ของการวางแผนและการกำหนดนโยบายในเรื่องคุณภาพเอาไว้อย่างเป็นระบบ ในที่สุดกระบวนการจัดการคุณภาพก็พัฒนามาเป็นการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ หรือที่เราเรียกกันว่า TQM ซึ่งมีความหมายในเชิงระบบ หมายถึงในการกำหนดนโยบายคุณภาพ และนำนโยบายดังกล่าวไปปฏิบัติทั่วทั้งหมดทั้งองค์การนะครับ แนวทางในการจัดการคุณภาพ ดูจากรูปนะครับ สมัยก่อนยุคคลาสสิก คิดว่าคนเป็นเครื่องจักร ดังนั้นการควบคุมคุณภาพจึงเน้นแค่ผลผลิตเพียงอย่างเดียว ยุคถัดมานะครับ เริ่มเข้าใจคนมากขึ้น เข้าใจพฤติกรรมคน ดังนั้นการประกันคุณภาพจึงเน้นกระบวนการแล้วก็ผลผลิต ต่อมาเข้าสู่การจัดการคุณภาพทั้งองค์การนะครับ แปลงหลักการไปสู่วิธีการปฏิบัติ จึงเน้นทั้งผลผลิตกระบวนการแล้วก็องค์การนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญของการจัดการคุณภาพทั้งองค์การนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน 1. ความผูกพันและความเป็นผู้นำของผู้บริหารระดับสูงนะครับ ผู้บริหารระดับสูงจะต้องมีความรับผิดชอบในการกำหนดทิศทางและใช้ความเป็นผู้นำในการผลักดันให้มีการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ 2. การวางแผนและจัดองค์การ มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนในระยะยาว มีการวางแผนเพื่อทำให้ระบบคุณภาพมีประสิทธิผล 3. การใช้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆ เพื่อสนับสนุนและพัฒนากระบวนการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง 4. การให้การศึกษาและการฝึกอบรม ต้องเน้นให้พนักงานได้มีการศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เขาได้มีโอกาสแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ 5. ความเกี่ยวข้องหรือการมีส่วนร่วม ต้องมีแผนพัฒนาทีมงานเพื่อให้พนักงานได้รับผลประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการปรับปรุงคุณภาพ 6. ทีมงานที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง 7. การวัดและการสะท้อนกลับ การวัดผลลัพธ์ที่สำคัญต้องทำอย่างต่อเนื่องทั้งภายในและภายนอกองค์การ และ 8. การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม การจัดการคุณภาพจำเป็นต้องสร้างวัฒนธรรมองค์การที่จะช่วยให้เกิดการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ต่อไปกรอบความคิดของการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ 1. การเน้นที่ความเป็นระบบ การจัดการคุณภาพทั้งองค์การประกอบด้วย 3 ส่วนคือ ค่านิยมหลัก เทคนิคและเครื่องมือ การจัดการคุณภาพทั้งองค์การจึงต้องเริ่มจากการสร้างค่านิยมหลักก่อน ต่อจากนั้นจึงดำเนินการปรับปรุงคุณภาพ โดยใช้เทคนิคและเครื่องมือที่เหมาะสมกับองค์การ 2. การเน้นที่หลักความจริงในการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ Logothetis มองการจัดการคุณภาพทั้งองค์การว่าประกอบด้วยหลักความจริง 3 ข้อ 1. ความผูกพัน 2. ความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์ และ 3. การมีส่วนร่วม 3. การเน้นที่กระบวนการทัศน์ใหม่ การจัดการคุณภาพทั้งองค์การเป็นกระบวนทัศน์ใหม่ที่ช่วยให้เกิดความประเมินความเป็นเลิศ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงองค์การ และ 4. การเน้นที่การเปลี่ยนแปลงองค์การนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทใหญ่ๆนั่นคือ 1. การเปลี่ยนแปลงกระบวนการ 2. การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหน้าที่ระบบความร่วมมือและการควบคุม 3. การเปลี่ยนแปลงค่านิยม ความเชื่อพฤติกรรม ในแง่ของความสัมพันธ์และก็กฎเกณฑ์ทางสังคม และ 4. การเปลี่ยนแปลงการจัดสรรอำนาจและวิธีการใช้อำนาจ ต่อไปนะครับ ปรัชญาของการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ 1. ปรัชญาการให้ความสำคัญกับลูกค้า เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า มองลูกค้าเป็นพระราชา องค์การมุ่งสร้างคุณค่าทั้งหมดให้เกิดขึ้น กับการปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองต่อลูกค้า 2. ปรัชญาการให้ความสำคัญกับพนักงาน การจัดการคุณภาพทั้งองค์การ มีแนวคิดที่จะสร้างทีมงานและมอบอำนาจให้กับพนักงาน ทำให้พนักงานได้มีโอกาสคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ มีแรงจูงใจ และมีความผูกพันต่อองค์การ 3. ปรัชญาไคเซ่น เป็นปรัชญาของญี่ปุ่น หมายถึงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการปรับปรุงระบบทั้งหมด โดยทำทีละเล็กละน้อย และทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้บริหารคุณภาพตามหลักไคเซ่น ไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่เขาได้ปรับปรุงไป เพราะถือว่าคุณภาพเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ลักษณะสำคัญของการจัดการคุณภาพทั้งองค์การ ยอมรับความสำคัญของการตัดสินใจโดยข้อเท็จจริง การผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ การบริหารที่ให้ความสำคัญกับพนักงานโดยการให้มีส่วนร่วมและมอบอำนาจ ประโยชน์ของการจัดการคุณภาพ 1. ทำให้องค์การมีภาพลักษณ์ที่ดี 2. ลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มส่วนแบ่งการตลาด 3. ลดภาระค่าใช้จ่าย จากการผลิตสินค้าที่ผิดพลาด การจัดการคุณภาพมีประโยชน์ต่อองค์การทุกแห่ง เพราะการจัดการคุณภาพทำให้เกิดการปรับปรุงคุณภาพขึ้น สรุป การจัดการคุณภาพ คือ การจัดการกระบวนการต่างๆ ให้มีคุณภาพ ตั้งแต่ขั้นการออกแบบ การผลิต ไปจนถึงการส่งมอบสินค้า และบริการให้แก่ลูกค้า โดยเราสามารถนำองค์ความรู้เหล่านี้มาใช้ในการจัดการคุณภาพของสถานศึกษาได้ ซึ่งลูกค้าของเรานั่นก็คือนักเรียนนั่นเองครับ กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ